นักวิทยาศาสตร์ชื่อไอน์สไตน์ครับ เขาบอก <coughs> เขาเขียนว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ขัดกับหลักวิทยาศาสตร์ หลวงตาว่าจริงเปล่าครับ
อันนี้นะ
ครับ
พระพุทธเจ้าจริงกว่าไอน์สไตน์สแตมาก็มี แต่โคตรพ่อโคตรแม่ไอน์สไตน์มันก็สู้พระพุทธเจ้าไม่ได้จะมาอวดอะไรภาษาไอน์สไตน์กิเลสเต็มหัวใจมัน อืมพระพุทธเจ้ากิเลสไม่มีในหัวใจ พุทธศาสตร์ธรรมศาสตร์กับวิทยาศาสตร์มันผิดกันคนละโลก วิทยาศาสตร์เป็นความรู้ของคนมีกิเลส มันจะไอไหนก็ตามยกหมดทั้งโคตรทั้งแส้มาไอก็ตามเถอะมาตามด้วยก็ตามเข้าใจไหมอืมนี่ก็คือไอตามของโคตรแส้นี่แหละอืมมันไม่ได้เหมือนพระพุทธเจ้า หรือว่าที่ว่าไม่ขัดกันคือเป็นหลักธรรมชาติมันเข้าได้ใน ในเป็นแง่เป็นแง่ที่เข้าได้เข้าใจไหมล่ะ คือหลักพุทธศาสนานี่เป็นหลักธรรมชาติตรัสรู้ในหลักธรรมชาติ สิ่งใดมีจริงยังไงยังไงอย่างนี้รู้เห็นตามเป็นจริงสิ่งใดที่ควรแก้ได้ไม่แก้ได้ก็แก้ได้ตามหลักความเป็นจริงเป็นจริงอย่างนั้นท่านไม่ฝืนไม่ขัด ทำพระพุทธเจ้า ที่ว่านี่เขาเราก็เคยได้ยิน แต่ไม่มีไม่ตั้งเป็นมาถามมาถามเราเราก็ไม่ตอบอย่างนี้ เราเราเคยได้ยินอยู่ไอน์สไตน์เนี่ยอ๋อมีเขาพิจารณานี่เรียกว่า เข้าในหลักธรรมชาตินะ เมื่อไหนที่เข้าได้เราก็ยอมรับ ในหลักพุทธศาสนาของเรา